ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องป๊ะป๋านะครับ นี่วันนี้ครับเรามาเล่นเกม Call of Duty Mobile กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันอัปเดต patch ใหม่แล้วนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ใครที่ห่างหายกันเล่นไปนานกลับมาเล่นแล้วนะครับ มันอัปเดตใหม่แล้ว ตอนนี้เป็นซีซั่นที่ ห้า แล้วนะครับ เอาง่ายๆดูตอนแรกนี่เห็นไหมหน้าปกตรงนี้ก็แตกต่างจากเดิมแล้ว อ่าเฟี้ยวอ่ะมันดูเหมือนแบบสงครามแบบแก๊สพิษอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถึงณตอนนี้ระหว่างที่มันกำลังโหลดอยู่นะ เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับว่าในซีซั่นที่ ห้า นี้มันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับอ่ามาอันดับแรกเลยครับ ตรงนี้ครับปรับปรุงระบบ rank ใหม่ครับเพื่อประสบการณ์เล่นที่ดียิ่งขึ้นครับก็คือก่อนที่ rank อาจจะขึ้นง่ายไปหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับตอนนี้ครับปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ยเอาชนะผู้เล่นที่ rank สูงกว่าได้ครับจะเอาคะแนนโบนัสไปเลยก็คือยิงคนที่ rank สูงกว่าได้เราได้แต้มพิเศษเพิ่มครับเมื่อทำให้เราได้ rank เร็วขึ้นก็หลายอย่างครับปรับปรุงเกณฑ์การจับคู่ปรับปรุงหน้าตา ยู ไอ ปรับปรุงเกณฑ์การให้คะแนน rank อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะแบบว่าเร็วขึ้นหรือช้าขึ้นแล้วแต่คนนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับวันนี้ต่อไปก็ Battle Pass เซตใหม่ครับก็คือคนจ่ายตังค์อ่ะคนมีตังค์เล่นนะพูดง่ายๆอันนี้ถ้าไม่มีไม่ได้เติมก็ไม่เป็นไรนะครับคนไม่ได้เติมเงินเล่นก็ไม่เป็นไรเล่นแบบเปล่าๆก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าฟรี Battle Pass ก็มีนะครับเนี่ยใน เอส เอ็ม จี ตัวใหม่ครับ คิว คิว เก้า ครับ Fully Automatic มีความแม่นยำใช้ดีในระยะใกล้ระยะกลางครับ Gore Streak ตัวใหม่นะครับเป็น Cluster Strike ครับทิ้งระเบิดใส่ที่ใดก็ได้ที่กำหนดไว้อย่างต่อเนื่องโอ้โหทิ้งแบบอย่างรัวอย่างเงี้ยครับแจ่มครับพี่เวครับรางวัลอีเวนต์ใหม่ๆครับก็เดี๋ยวต้องหวังเล่นเกมมันขึ้นอยู่แล้วนะมีระบบ multiplayer ครับนี่ในส่วน arcade ตรงนี้มีแผนที่ใหม่ครับนี่ครับดูดิเห็นไหม มี Tunisia Standoff Summit Raid แล้วก็ Clash นะครับแล้วก็มี Training Mode ว้าวนี่แผนที่ใหม่ตรงนี้แบบโหมีโหมดใหม่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวผมลองให้ดูข้างบนเลยนะครับคอนเทนต์ใหม่อย่างอื่นใน multiplayer ก็เยอะแยะครับ Search and Destroy Domination Hard Point นี่ก็เดิมๆนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็มีเพิ่มแอนิเมชันมุมสูงของแผนที่ก่อนเริ่มแมตช์นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะก่อนเริ่มแมตช์มันจะเป็นยังไงนะครับและก็ในโหมด multiplayer ครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนอาวุธหลาย ๆ อย่างนะครับ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าการปรับสมดุลของ Call of Duty Mobile ห้าจุดศูนย์ ครับนี่เห็นไหมครับ ตรงปืนหลายๆปืนก็โดนปรับนะ ปืนขวัญใจใครหลาย ๆ คน Uzi เนี่ยครับ เอ็ม เอส เอ็ม ซี เนี่ยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และความคล่องตัวเล็กน้อยอ่าถือว่าดีนะครับ แล้วก็มีปืนนี่ใหม่ครับ Man O' War นี่ครับเพิ่มความนิ่งเล็กน้อยดีถือว่าดีมากครับ เอ็ม สี่ ตรงนี้ครับผมว่าเป็นงามไส้เลยครับ เพิ่มอัตราการลั่นกระสุนก็จริงครับ แต่ลดระยะยิงและความแม่นยำครับ อันนี้ผมว่านี่ปืนในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะที่ใช้เป็นประจำเนี่ยแบบลำบากนะอันนี้ครับ แล้วก็ Combat Axe อันนี้น่าจะใหม่นะ ผมไม่เห็นเคยเห็นเลยครับ เพิ่มระยะการปาไกลขึ้นปรับปรุงแอนิเมชัน Quick Throw ครับ Outlaw เพิ่ม damage ครับนี่ถือว่าดีนะเนี่ยด้านบนเสียบนเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะครับ ก็ ไอ ซี อาร์ หนึ่ง ตรงนี้เพิ่มอัตราลั่นกระสุน แต่ว่าลดความเสถียรและความแม่นยำครับก็แย่หน่อยนะ แล้วก็อันนี้Pharo พวกนี้เป็นสายเติมสายเติมเนาะเพราะ Pharo นี่เพิ่มแรงดีดนะครับแล้วก็ลด damage เมื่อยิงโดนโอ้โหสรุปว่า ลดลงครับ เพราะว่าปืนมันอาจจะโกงเกินไปนะครับก่อนหน้านี้เนาะก็หลายอย่างเนี่ยพวกปืนที่เป็นพิเศษนะพวก Annihilator เนี่ยครับก็เพิ่มระยะที่ยิงเป้าหมายได้เพิ่มอัตรานี้คือแบบดีขึ้นครับ แต่ที่เหลือลดลงหมดเลย War Machine Purifier Death Machine แล้วก็ Gravity Spike นี่ครับอันนี้คือลดความสามารถทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้เพื่อนๆเข้าดูใน Facebook Page ของ Garena Call of Duty Mobile ได้นะครับอันเนี้ยแต่ชัดเจนกว่าอันนี้ผมไปคร่าวๆแล้วกันนะครับแล้วก็พวกนี้เพิ่มขึ้นหมดเลยเห็นไหม Sentry Gun ของโปรดผมเนี่ยก็ขึ้นครับ SAM Turret นี่ก็เพิ่มขึ้นครับเพิ่ม เอช พี ขึ้นเล็กน้อยถือว่าดีนะครับแต่ว่า Shock อาร์ ซี นี่ลดลงครับก็มีหลายๆอย่างเพิ่มเติมเพื่อนๆเข้ามาดูได้นะครับรายละเอียดมันเยอะมากที่สำคัญพวก sniper เนี่ย เอ็กซ์ พี อาร์ ห้าสิบ กับ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อี บี อาร์ นี่ครับแจ่มครับเพิ่มความนิ่งขึ้นดีครับช่วยได้มากขึ้นเลยครับแต่ใครที่เล่นโดรนของไออาชีพ Mechanic ครับคลาส Mechanic ใน Battle Royale นะครับก็จะลด เอช พี ลงอีกครับลดเอฟเฟกต์ที่ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงอีกครับโอ้โหก็ถ้าใครชอบเล่นสายนี้ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับก็ไอตัวโดรนนี้ความสามารถลดลงไปเยอะเลยครับเอานี้สุดท้ายนี่ลืมบอกนี่เพิ่มความยากในการรับอาวุธระดับสูงครับเนี่ยอาวุธระดับสูงใน Battle Royale เนี่ยทำให้เจอยากขึ้นครับงามไส้เลยครับมาอ่ะ Battle Royale นี่ครับมันจะมีเมืองใหม่ด้วยครับอ่าใช่ครับเมืองใหม่ใน Battle Royale ครับมีทั้งเจ็ดเมืองเลยครับโหดมากครับนี่เปิดเจ็ดสมรภูมิแดนเหนือนะครับที่บอกโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวครับซึ่งแบบอลังการมากเดี๋ยวผมนี่นะนี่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 เนี่ยมีเจ็ดสมรภูมิครับอยู่แดนเหนือจะเป็นโซนหิมะโซนอะไรทั้งหมดเลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยต้องไปลองเล่นกันดูเดี๋ยวผมลองให้ดูวิดีโอละที่เลยแล้วกันนะครับมี Downtown Harbor มี Sanitarium Black Market อะไรเนี่ย Ski Town Heat แล้วก็จะมีนี่ปืนมาใหม่ครับไม่ใช่ปืนใหม่ดิมันเป็นเรียกว่าอะไร buff ใหม่เอ็มซีอันเอารอครับ buff แล้วชอบไหมก็คือมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วชอบไหมดูลองดูนะคนชอบไม่ชอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนชอบประมาณห้าร้อยกว่าครับคนไม่ชอบร้อยโอ้แสดงว่าคนชอบเยอะกว่าครับคนไม่ชอบน้อยประมาณสองร้อยครับก็มีรถถังอันนี้อย่างโหดครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันสักวิดีโอหนึ่งนะเล่นรถถังอย่างเดียวเลยอ่าใน Battle Royale นะครับโหมด multiplayer ก็มีด่านใหม่มาเป็น Training Ground กับตูนิซ่าตูนิเซียนะครับตูนิเซียอ่าแล้วก็มีโหมดนี้ครับโคตรโหดครับยี่สิบ วี เอส ยี่สิบ ครับเกือบเกือบจะเป็นสงครามโลกเล็กๆแล้วนะครับเนี่ยดูดูคอมเมนต์ด้วยครับมีคนบอกว่ามีร้อย วี เอส ร้อยไหมครับอยากเห็นสงครามโลกอ๋อแต่นี้ยี่สิบคูณยี่สิบก็โหดแล้วนะถือว่าสนุกมากอันนี้เดี๋ยวต้องลองมาเล่นเหมือนกันครับเดี๋ยวต้องลองดูว้าวแล้วก็อันนี้ครับคือปืนใหม่ที่บอกเนี่ย คิว คิว เก้า เป็นปืนใหม่แต่ว่าต้องเติมครับ Battle Pass นะครับใครมีตังค์อยากลองก็ลองดูได้นะครับโอเคประมาณนี้หกสิ่งที่ต้องลองใน Call of Duty Mobile เวอร์ชันห้านี้นะครับอ่าประมาณนี้อันนี้แล้วก็อันดับแรกเลยถ้าอยากเล่นนี่โหมด Battle Royale นะครับรับไอเทมฟรีครับเนี่ยดูเยอะแยะเลยเห็นไหมเล่น Battle Royale สามครั้งรับนี่กัปตันแบ็กลามครับโอ้โหน่าเท่มากนะครับแล้วก็สะสมคะแนนหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนรับอันนี้ครับ เอช จี สี่สิบ ตรงนี้ก็น่าจะต้องใส่เติมกันใช่ไหมแล้วก็ถ้าอยากได้ตัวนี่ตัวละครใหม่เป็นสีแดงนี่ครับเล่น rank Battle Royale ถึงระดับ Master ครับรับไปเลยครับแบตเตอรี่ Skull and Blood ครับสุดยอดครับซึ่งตอนนี้มาดูในตัวเกมกันมาแล้วนะนี่เขาก็อัปเดตนะใครใครที่โหลดอัปเดตมาแล้วก็น่าจะต้องเห็นแล้ววันนี้อะไรบ้างนะครับตรงนี้ดูตัวที่ผมใช้ก่อนนะครับอ่ะมาครับนี่ครับเป็นพาซีซั่นใหม่ครับก็ได้ปืนให้สองอันนี้นะถ้าใคร อยากเติมก็เติมจัดไปเลยครับคลังแสงหมออีกาครับโหดมากครับปืนส้มเอฟเฟกต์เพียบไอเทมเพียบครับโหดสุดติ่งครับมาครับนี่ให้ดูก่อนนะว่าผมเล่น Battle Royale มาสักพักหนึ่งแล้วครับนี่อ๋อเป็นไง ได้มาแล้วครับกัปตันแบ็กลามครับใช้เลยนี่ดูเห็นไหม เฮ้ยถือว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับนี่ ก็คือเล่นแค่ Battle Royale สามรอบก็ได้แล้วครับอ่านี่ตรงนี้ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนครับลา login รายวันก็จะได้ของแบบเพิ่มเติมครับถ้า login ครบยี่สิบสี่วันจะได้ตัวนี้ครับตัวด้านหลังหน้าจอนี้ครับว้าวเฟี้ยวนะครับมา login ครบทุกวันนะครับจะได้ได้ของใหม่ๆไปครับก็ถ้าอยากจะได้ทหารเอาไปได้แล้วมันเลยไปแล้วมันหายไปแล้วผมได้ไปแล้วครับมันแค่เล่น Battle Royale สามครั้งได้เลยครับได้ตัวทหารที่ผมได้ที่หน้าจอนะครับแต่มันหายไปแล้วคงใส่แบบผมได้ไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้วมั้งครับอ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรทีนี้มาลองดูสิ่งที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับเข้าโหมด multiplayer ตรงนี้ครับแล้วก็ดูที่โหมดตรงนี้ครับมีเพียบเลยนี่ครับโหมดใหม่เห็นไหม Hard Point Free for All Tactical Rookie จริงๆนี้ไม่ใหม่นะนี่ไม่ใหม่มากเลยข้างบนครับตรง arcade ตรงนี้ครับปั๊บนี่ครับมีของใหม่สองอันนะครับตรงนี้ก็คือตูนิเซียกับ Training Mode ครับว้าวเห็นไหมครับตรงนี้คืออันที่ใหม่ที่มีประจำนะครับแต่ถ้ารายสัปดาห์นี้นะครับจะมีสองอันครับเป็น gun game กับ One Shot One Kill ครับสนุกมากครับผมนะครับ One Shot One Kill ก็คือถ้าให้เป็นปืนพกครับลูกโม่ที่อยู่ข้างหลังครับยิงทีเดียวครับถ้ายิงได้ก็ชนะยิงได้ก็ยิงได้ก็นับแต้มครับไปครบยี่สิบแต้มกว่าชนะว้ามันนะครับแล้วก็ gun game นี่ก็สนุกครับปืนเราเลือกไม่ได้ครับมันจะมาให้อะไรก็แบ่งเป็นสองทีมครับฝั่งละสองคนสนุกสนุกครับแล้วก็ตูนิเซียนี่คือแผนที่ใหม่แล้วก็ Training Mode ครับเดี๋ยวแรกผมไปดู Training Mode ก่อนแล้วกันนะก็คือมันการฝึกซ้อมครับอันนี้ไม่มีอะไรเลยเราเข้าไปเล่นคนเดียวเพียวๆเลยครับเพื่อซ้อมเลยครับแค่นั้นเองก็ปืนก็ปืนที่เราใช้ประจำมาแหละเลือกเลยก็ยิงป้าบป้าบใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ยิงไปทางนู้น นี่ครับนี่มันจะมีเป้าเคลื่อนไหวอ่ะเห็นไหมเป้านิ่งเป้าเคลื่อนไหวเป้านิ่งได้เป้าเคลื่อนไหวได้สองเป้านิ่งได้หนึ่งอึ๊บอ่าเห็นไหมครับถ้าไกลๆหน่อย อ่าปึ๊บอันนี้คือไม่มีอะไรกระสุนไม่มีอะไรเลยครับยิงครับยิง ส่งทดลองฝึกฝึกฝึกครับดูไกลๆดูไกลเผื่อเราปึ๊บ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  เออไกลยิงไม่โดนอ่านี่มีเป้าบินด้วยเห็นไหม เป้าบินจะได้แต้มเยอะไหมอือตุ้มก็ได้บวกหนึ่งเหมือนกันครับ ตัวไกลก็หนึ่งอ่าเนี่ยประมาณนี้แค่นี้ครับฝึกเฉยๆอันนี้เหมือนสำหรับแบบมือใหม่หรือว่าแบบอยากจะมาทดลองปืนดูอะไรเงี้ยครับเข้ามาฝึกได้ครับไม่มีอะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับแค่ฝึกอย่างเดียวยิงอย่างเดียวครับตรงนี้ให้เวลาเยอะอยู่นะครับสิบนาทีได้ครับยิงไปอยู่เงี้ยสิบนาทีครับก็ถ้าใครอยากจะฝึกความแม่นก็เข้ามาฝึกได้นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับอ่ามาเดี๋ยวออกไปดูโหมดอื่นๆกันต่อนะครับก็เมื่อกี้โหมดเป็นด่านใหม่ตูนิเซียเดี๋ยวพาไปดูด่านดีกว่านะครับอันนี้โหมดตูนิเซียครับเล่นแบบ Rush นะครับลองเล่นสักตาหนึ่งนะกันนะครับดูว่าเป็นยังไงนะผมลองดูแล้วมันเป็นด่านที่ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นด่านที่สีสันสวยงามมากๆคล้ายแบบว่าด่านอิตาลีใน Counter Strike อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นโหมด Domination ครับวันนี้ ก็ยึดพื้นที่ เอ บี ซี นะครับโหมดนี้ก็คือการคิวจะไม่นับคะแนนนะ นับคะแนนที่ว่าใครยึดครองพื้นที่ได้พื้นที่นานกว่านี้นี่ก่อนเริ่มเกมจะมีแบบใหม่แบบนี้ครับอ้าวเร็วจังเลยผมใช้มันกระตุกเนี่ยมันสิ่งหนึ่งที่ผมพบเจอก็คือเนี่ยครับเวลาที่ผมเล่นมันมีความกระตุกมากขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการอัปเดตกราฟิกของเขาหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าโอ้โหเออใช่ใช่ลืมบอกแผนที่ใหญ่มากแผนที่เกมจานนี้ใหญ่มากครับใหญ่แบบใหญ่จริง วิ่งแบบผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วยังงงอยู่เลยว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนครับไปไม่ค่อยถูกครับใหญ่มากแผนที่ครับอ่านี่ C ครับโอเคยึดเลยมาหัวสักตานะครับเอ้ยมาแล้วโอ้โหอืมไปปึ๊บปึ๊บมีคนมาไหมอ่าไหนไหนไหนมีคนยิงมาเออเออเรียบร้อยเลยปึ๊บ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 ไปเก็บปืนเขาหน่อยอ้าวได้ปืนเหมือนกันเลยครับอ๋อดีมากไหน B อยู่ไหนอ่ะนี่ผมยังงงเลยว่าอะไร A B C อะไรอยู่ไหนนะครับยังงงอยู่อ่ะโอ้คนเอา A ไปแล้วมาเอา B โอเคเยี่ยมเฮ้ยโดนไปฟึบผมว่าผมเฝ้าดีกว่าไหมเฮ้ยมีคนเอา A ไปแล้ว A อยู่ไหนเฮ้ยโอ้เอาวิ่งมาชนกันตายคู่เลย โอ้เอาใหม่เอาใหม่กันไปเร็วโอ้มีคนวางระเบิดดักไว้งงครับงงในแผนที่ใหญ่มากจริงๆบอกแล้วครับนี่แน่จะมายึด B เหรอครับผมเฝ้า B นี่แหละดีละดูละอยู่นี่แหละมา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 ใครมายึด B ผมเล่นเลยนี่แน่เล่นซะอ่าเยี่ยมฮู้เดี๋ยวมาเฝ้านานๆกระสุนหมดเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เป็นไรเฟิลเหรอเอ้ยได้อีกหนึ่งนี่ครับเฝ้าครับผมนักเฝ้าธงบอกแล้วแวบอ่ะเพื่อนมาแล้วเก็บกระสุนก่อนศูนย์หมดศูนย์หมดชึบชึบชึบเฝ้านี่แหละครับไม่ไปแล้วเอ้ยมีคนเอาซีไปแล้วเออเอานี่แหละเอาไว้ใครมากระโดนซะปักไว้โอเคเยี่ยมซีอยู่ทางไหนครับผมไม่แน่ใจโอ้โหสองตัวนี่ sniper ได้ไหมอืมเบอร์ซีอยู่ดิเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าตั้งปืนไปเลยนี่ไม่ใครมายุ่งครับอ๋อเอาเอาไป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 นี่สนุกครับด่านเห็นไหมต้องใช้เวลาจำนิดนึงครับยังมีบอกแล้วยังมีงงๆอยู่ให้ใช้คอปเตอร์ก่อนครับโกงครับโกงแว็บเฮ้ยอะไรใครยิงดังปักปักอะไรอ่าเรียบร้อยครับได้ก่อนห้าสิบแต้มครับว้าวเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งอีกรอบนึง อ่า ดูสิ อืม ฮึบไปลุย ฮึบฮึบฮึบอ่ะมาผิดทาง <laughs> เนี่ยยังงงๆอยู่ครับด่านมันใหญ่มากจริงส่วนตัวผมถามชอบไหมผมไม่ค่อยชอบไอ้ด่านมันใหญ่เกินไปครับโอ้โหสองตัว อืมเรียบร้อย โหลดครับตั้งปืนเลยมาใครจะมายึดก็โดนซะ ไป ดูสิทำไมมีเพื่อนมาช่วยผมยึดเลยเนี่ยโอ้โหยึดอยู่คนเดียว อืมอืมอืมปืนหมดปืนหมดโอ้ยดีนะปืนช่วยชีวิตไว้โอ้ขอบคุณมาก เก็บปืนสักอันหนึ่งดีกว่านี่สองอันเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยใครเข้ามายิงหมดครับ เฮ้ยใครยิงใครยิง คนมีคนไม่ยิงยิงปืนก่อน เอาหมดพอดีปืน โอเคฮึบไปเฮ้ยโอ้โหปืนเฟี้ยวจังเก็บหน่อยดีกว่า นี่แน่ปืนโหด ฮึบอ่ะ ฮึบ โอ้โดนตุยตูดครับแม่ไม่ชอบเลยครับโดนตุยตูดดิบ้าจริง ไป โอ้ยโดนเสียเลยครับปึ๊บไป มีคนยึดอยู่เฮลิคอปเตอร์ปล่อยไปเลย พีบีจัดไป ปึ๊บ ไปทางไหนเนี่ย <laughs> งงงงทาง พุ่งตรงแล้ววิ่งมั่ว มันต้องเล่นบ่อยๆพวกนี้ครับด่านมันจะจำได้เองครับช่วงแรกมันจะงงๆครับ ไม่แปลก เฮ้ยชุบเออไม่มีครับอันนี้ ฮึบปึ๊บอ้าวไม่มีครับอ้าว เอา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 ยิงทิ้งไปก่อนเฮ้ยแน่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 เอาเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เปลี่ยนปืนไม่ทัน ฮึบไปไปเมื่อกี้ตรงโซน B ใช่ไหม เอา ฮึบอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงเองครับโดดสูงเกินอันแน่มายืนเฝ้าอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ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  อ่าช่วยกัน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 อ้าวไม่ทันแล้วกดได้แต้มเลยเอาเอาปักไว้ก่อนเดี๋ยวคนมาแย่ง นี่แน่ อันแน่อันแน่ จะเอกันเลยครับอ่าโอเค เฝ้าเลยเก็บปืนหน่อย ปึ๊บ ไปเฮ้ยใครยิงปุ้งปังปุ้งปัง
Contact with enemy.
เมื่อกี้เห็นแวบๆไปเอาโดรนไปจัดการซะ
Reloading.
ปึ๊บเรียบร้อยจบครับวู้ ชนะเยี่ยมสนุกสนุกสนุกผมชอบนะคือด่านมันเรียกว่าอะไรมันท้าทายนะเพราะมันเป็นด่านใหม่ที่มันไกลมันกว้างอย่างเงี้ยนะ เราก็ยังไม่ค่อยรู้จักอะไรครับก็ไม่เป็นไรก็ไปเรื่อยๆอ้าวนี่ครบน้อยแต่คนนี้เหรอแล้วเมื่อกี้เราวิ่งไปตรงนู้นตั้งนานเนาะเกมมัน delay เหมือนมัน delay เนี่ยมันไม่แน่ใจนะว่าการปรับเอฟเฟกต์เขาหรือว่ายังไงนะครับ delay ขึ้นเยอะเล่นแล้วมีความกระตุกมากขึ้นเยอะอาจจะต้องปรับความละเอียดลงนะผมไม่แน่ใจเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะครับเล่นในโทรศัพท์นะแต่ว่าย้ำอีกครั้งว่าผมเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้แบบ simulator นะผมใช้ของ GameLoop ครับซึ่งก็เลยกระตุกเล็กน้อยโอเค เรียบร้อย เอ็ม วี พี โอ้โหทิ้งห่างเพื่อนไกลเลยเยี่ยม เห็นไหมเห็นไหมภาพมันแบบกึกกักเล็กน้อยครับอ่าโอเคอันนี้นะครับวิดีโอแรกครับสำหรับการอัปเดต patch ใหม่ของ Call of Duty Mobile นะครับวิดีโอนี้จะเป็นเล่นให้ดูแบบตูนิเซียนะครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปจะเป็นการเกมต่อไปเป็น one shot one kill แล้วกันนะครับได้ลองเล่นกันดูไปจะๆเลยตรงนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองดู Battle Royale กันครับในโหมด Battle Royale นี้เดี๋ยวผมจัดให้แบบยาวๆเลยครับจัดให้ไปเลยว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดแผนที่ใหม่ไงที่เขาบอกนะครับแผนที่ใหม่เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูวิดีโอละแผนที่เลยเราไปสำรวจแต่ละแผนที่กันแบบจะๆไปเลยนะครับว่ามันมีอะไรตรงไหนยังไงมีอะไรให้ทำบ้างเขาบอกเลยมีของที่น่าสนใจเยอะมากครับมีรถถังบินลงมาเราสามารถเอาขับรถถังได้ยิงทีเดียวตายแบบโหเยอะแยะมากมายเลยรอติดตามวิดีโอต่อๆไปนะครับอันนี้แค่เป็นวิดีโอแรกเป็นเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มน้ำย่อยของ Call of Duty Mobile ที่อัปเดต patch ใหม่เป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเนี่ยคนก็พยายามขอผมเล่นอยู่ครับแต่นี้ผมอัดวิดีโออยู่นะเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับเพื่อนๆคนนี้ที่ทักมาเดี๋ยวขอสักพักนึงนะครับโอเควิดีโอนี้เจอกันแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับเล่นให้สนุกนะครับกับ Call of Duty Mobile yeah.